กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมก็จะมาแนะนำวิธีการใส่แหวนสูบของ TZM นะครับ แล้วก็สามารถใส่กับรุ่นอื่นๆได้ที่ว่ามันเป็นปากแหวนอย่างนี้ ของ TZM ของ VR เนี่ย ปากแหวนมันจะหน้าตาเหมือนกันทั้ง 2 ตัวเห็นไหมครับ มันจะต่างจาก TZR ที่ว่าปากแหวนบนกับแหวนตัวบนกับตัวล่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่า ไอเนี่ยคืออะไร ที่มันแถมมากับในชุดลูกสูบนะครับ มันจะติดมากับแหวนลูกสูบนั่นแหละ เคยสังเกตไหมว่านี่คืออะไร นะครับ หลายๆคนจะสงสัยมา เดี๋ยวพามาดูวันนี้ อ่ะนะครับ ก็อย่างที่บอกไป ว่านี่คือลูกสูบ TZM และนี่ก็คือแหวน TZM นะครับ ถ้าเราแกะกล่องมาแล้วเนี่ย เราจะเจอแหวนทั้งหมดเนี่ย3ชิ้น ซึ่งไอเนี่ยไม่น่าเรียกว่าแหวนได้ <laughs> ไอตัวนี้จะเรียกว่าแหวนสปริงตัวล่าง จะใส่อยู่กับ แหวนตัวล่างอย่างชื่อมันบอกนะครับ จะใส่ไว้อย่างนี้ เพื่ออะไร เพื่อกันแหวนตัวล่างตาย แค่นั้นแหละ หน้าที่มัน <laughs> เวลาจอดนานๆการแหวนตัวล่างตาย ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันกันแค่ตัวล่าง อ่ะแล้วนี่มาดูนี่ถ้าผู้ชมถ้าใครใช้ TZM หรือใช้ VR หรือใช้รุ่นอื่นๆนะครับ ที่ว่ามันมีแหวนที่หน้าตาเหมือนกันแบบนี้ อันนี้เป็นแหวน2จังหวะนะครับ จะต่างจาก4จังหวะ ตรงที่ว่า4จังหวะเนี่ย ส่วนมากมันจะมีตัวบอกใช่ไหมตัวบ่งบอกว่าอันไหนอยู่บนอันไหนอยู่ล่างแหวนตัวที่1ตัวที่2บางตัวไม่มีบอกเนี่ย มันจะบอกกันที่สี มันจะดูกันที่สีว่าตัวไหนเข้มตัวไหนอ่อน อ่อนอยู่บนเข้มอยู่ล่างก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นของลูกสูบเลยนะ ทีนี้ในพวกลูกสูบ รุ่นใหม่ๆ ปีใหม่ๆนะครับ หลายๆหลายๆรุ่นหลายๆค่ายเนี่ยมันจะเริ่มไม่มีแหวนสปริงตัวนี้แล้ว มันเริ่มจะไม่ทำมาแถมมาแล้ว เพราะว่าบางคนก็ส่วนมากก็จะทิ้ง <laughs> จะไม่ใส่กันนะครับ ถ้าถามว่ามีแล้วไม่ใส่ได้ไหม ได้ การใช้งานจะต่างกันไหม ก็นิดหน่อยนะครับ การใช้งานจะต่างกันนิดๆหน่อยๆ คือไอ้แหวนสปริงตัวเนี้ยมันกันแหวนตัวล่างตายแล้วหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งที่ว่าน่าจะคำนึงถึงเนี่ย ก็คือว่ามันจะทำให้แหวนนะครับทางออกนิดนึงนิดนึงแหวนตัวล่างจะทางออกนิดนึงเพื่อกักเก็บกำลังอัดนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของข้อเสียมันเนี่ยก็จะทำให้มันกินกำลังเครื่องไปอีกนิดนึง ตัวแหวนสปริงเนี่ยเราไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะ ถ้าใครเน้นใช้งานระยะยาวนะครับ ก็ควรจะใส่ไว้ ถ้าใครแบบเน้นซิ่งเน้นซัดซะมากกว่าก็ถอดออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันกินกำลังเครื่อง ก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆ <laughs> นะอ่ะมา ทีนี้ถ้าผู้ชมจะสังเกตได้ว่าไอ้แหวนของ2จังหวะเราเนี่ยซะส่วนมากเนี่ยมันจะมีแค่ตัวหนังสือบอกเห็นป่ะ อันนี้เป็นแหวนไซส์100นะครับ อ้อและนี่เสื้อก็เป็นไซส์100นะครับ ตีปอกมาสดๆใหม่ๆ เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าวันนี้แหละ เก็บงานทุกอย่างนะครับ ช่องพอช่องอะไร เก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะเหลือแต่ส่งเนี่ยฝาเฝอก็ทำแล้ว นะครับ อันนี้เขาไม่ตี standard เขาจะตีเป็นไซส์100แล้วก็จัดไซส์100ให้นะครับ นั่นแหละ ทีนี้เรามาถึงเรื่องของแหวนเรานะครับ การที่เราจะหาแหวนตัวบนตัวล่างในแหวน2จังหวะเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะยากพอสมควรเพราะว่า มันไม่มีเบอร์เห็นนะ อย่างที่ให้ดูไปนะครับมันมีแต่ตัว R เห็นไหมตัว R ถ้าเป็นของ4จังหวะหรือว่าของ2จังหวะรุ่นอื่นของพวก Honda หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันจะมีเลข1แล้วก็เลข2เราสามารถเอาเลข1อ่ะใส่ด้านบนอย่างนี้ เลข1ใส่อย่างนี้ แล้วเลข2ก็ใส่ด้านล่างแหวนตัวบนตัวล่างก็ดูกันที่ตำแหน่งเลขนะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้แหวนที่ไม่มีเบอร์ล่ะ ไม่มีเบอร์ไม่มีเลขกำกับว่าตัวไหนต้องอยู่บนตัวไหนต้องอยู่ล่างทำยังไงใส่ตัวไหนก็ได้หรือเปล่า คำตอบจริงๆก็คือใส่ได้ตัวบนตัวล่างก็ใส่ได้ทั้งนั้นแต่ว่าถ้าจะให้ดีมันมีวิธีดูครับแบบเอาตรงแบบตรงเป๊ะๆเลยนะ ให้ท่านผู้ชม จับแหวนให้เท่ากันอย่างนี้ พอจับแหวนเท่ากันอย่างนี้นะครับ ให้เราเอาปากแหวนเนี่ยฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ ปากเขี้ยวไอ้เขี้ยวปากแหวนเนี่ยฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ ดันให้มันเท่ากันแล้วก็ดูด้วยระดับสายตานะครับ พอจับปากแหวนด้านหนึ่งเท่ากันแล้วเนี่ยให้มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าด้านที่มันเท่ากันแล้วเนี่ยมันจะปกติแล้วเห็นไหมมันจะเท่ากันแล้วมันจะมีอีกฝั่งเนี่ยที่ด้านมันไม่เท่ากันเห็นปะ นะครับ มันจะมีแหวนตัวหนึ่งที่สั้นกว่าเห็นไหมเขี้ยวมันเนี่ยจะสั้นกว่า ไอ้ตัวที่สั้นกว่านี่แหละต้องอยู่ตัวล่างนะครับท่านผู้ชมจะต้องสังเกตอีกอย่างด้วยนะ เนี่ย เห็นนะอันนี้ตัวล่างก็อยู่ล่างเลย จับมาแม่นไปหน่อย สังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับให้เราสังเกต ทำงี้ จับให้มันเท่ากันอย่างนี้นะ อยู่ในตำแหน่งเดิมเนี่ย ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าไอ้แหวนตัวข้างล่างตัวเนี้ยที่ผมจับมาเนี่ยถ้าเรามองไปนะครับแหวนตัวล่างตัวเนี้ย มันจะกว้างกว่าหน่อยนึงเวลาเรามองไปเนี่ยมองด้วยมุมสายตาเนี่ยหรือว่าลองสัมผัสดูเนี่ย ไอ้แหวนตัวบนเนี่ยที่อยู่บนตัวเนี้ยนะครับ ร่องตรงเนี้ยร่องตรงนี้มันเหมือนมันจะหนากว่านิดนึงแล้วตัวเนี้ย ตัวล่างที่มันอยู่ล่างจริงๆเนี่ยมันจะบางกว่า ที่มันบางกว่าเพราะว่า มันต้องเผื่อระยะใส่แหวนสปริงนะครับแล้วมันจะพอดี ความฟิตเปรี้ยนี่มันจะพอดีเลยแล้ววิธีใส่เนี่ย วิธีใส่ก็ให้เอาด้านที่มันมีตัวหนังสือเนี่ยกองโง่อีกแล้ว อ่ะเอาเป็นว่าด้านที่มีตัวหนังสือหันขึ้นเข้าหาหน้าเราอย่างนี้นะครับ นี่ ปั๊บใส่เข้าไปตัวล่างก็อยู่อย่างนี้ แต่ว่าแหวนบางรุ่น2จังหวะบางรุ่นหรือว่าบางยี่ห้อของลูกสูบนะครับ มันจะมีขนาดแหวนที่ไม่เท่ากันก็คือว่าความหนาของแหวนเนี่ยมันจะไม่เท่ากันความหนาของร่องแหวนก็เช่นกันนะครับจะไม่เท่ากันมันจะยัดเยียดกันได้ก็จริงแต่ว่า มันจะ ไม่มีผลดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ตรงร่องนะถ้าจำไม่ผิดมันของแกมมาหรืออะไรนี่แหละนะครับที่ว่า แหวนมันจะหนาบางไม่เท่ากันตัวนั้นจะเป็นตัวบอกด้วยนะก็ดูตัวแปรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าบางรุ่นอย่าง TZM หรือว่า VR เนี่ยพวกแหวนบนแหวนล่างเนี่ยความหนามันอะเท่ากันมันจะเอาตัวบนมาใส่ล่างก็ได้ตัวล่างมาใส่บนก็ได้แต่บางรุ่นมันจะเอาตัวบนไปใส่ตัวล่างไม่ได้เพราะว่ามันมีความหนานะครับก็ต้องสังเกตที่ความหนากันดีๆ ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับตอนนี้ยังไม่เจอแต่เคยเจอ <laughs> นะอันนี้ก็นะครับเดี๋ยวรอส่งงานให้ลูกค้าใครสนใจส่งมาตีปอกนี่ผมก็รับทุกรุ่นนะทุกรุ่นทุกไซส์อะลูก70 80ก็รับทั้งนั้นอะ ส่งมาได้นะครับอ่ะโอเคสำหรับในเรื่องการดูแหวนดูปากแหวนดูแหวนตัวบนตัวล่างก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ